สวัสดีครับกิจกรรมสวดมนต์พระกิ่งพระฤทีพิาศ68เป็นครั้งที่เก้าประจำวันที่เก้าพฤษภาคม2 5 1 8นะครับปัจจุบันี้วันที่เก้าพฤษภาคม2อง8ายเป็นครั้งที่เก้าข้าพเจ้าในวันชนะพุทธองชัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชา แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอทิ่ของข้าพเจ้าจงตั้งมันม่นในสมาิระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครพยาพจนชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่ญญองด้ดยเถิดบทที่1บทกราบร,รัตนตไตอรหังสมมาสมปโทรประวาวพุทธังะควันตังอภิวาเทมิสวะาขาโตปะปวปตาธมโมธรรมมรม,มสามิสุปฏิปันโนะขปโตสาวกะสังโฆสังขารมานิ บทที่สองบทบูชาพระไยรีพินาอระหังสัมมาสัมพุโทโธสุจิรางปรินิพุโทโตพุทเมหิทะตะตมานุธานิปารามีหิจัตทิสติยาวะชีวังอาหังพุธทธังธรรมังสังคังสรนังคโตปูเชมิรัตนัตยังธรรมังกรามิโสทินาบทที่สบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนีราชาสะสุนันตุสักขะโมคทังสัคเคกตาเมจรูเปิริสิครต,ต,ตะเตจันตริเขวิมาเนทีเบรัตเถจคาเมตรุวนะคขะเนเเคหะวัตถุมหิเขตเตภุมมาจยันตุเทวาชลาถาละนวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนิวะรวัจนังสาธูเมสุนันตุธรรมัสสวนการอายำพะทันตาธรรมสสวรรการอายำพัทันตา ธรรมมัสวนกาโรอัยัมปะนทานตาบทที่สี่บทสวดปุพพะภาคะน้มังการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนะปารถะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรนังกชามิทุติยมปิธรรมังสรนังกชามิทุติยัมปิสังขังสรนังกชามิตัติยัมปิพุทธังสรนังกชามิตัติยัมปิธรรมังสรนังกชามิตัติยัมปิสังขังสรนังกชามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรางอัญญงพุทโธเมสรนวรังเอเตนะสัจจวะเชนะ โสติเมโหตุสัพพทานนติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานนติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานบทที่เจ็ดปโสรตรรตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะมเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะมเมรัตนะภูตะสุสีละทิฏฐิเอตังนะมเมริติรัตนังรัตนตยะวะหังสัมมาสโมสะเรตตะวัตถุวิเศษสะภูตังอัญโยยานุตตะคุณะโยคะปะ โยคะวะสป,ปะวะตังอสุมิตยัมขิปิตะเทวะยะถาติทันเทเอกรวินาตะขิตะเรสะมาสัมภเวนะโลเกจะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยางอาติพุทธะสัทธังวินยุหิปันธิตะชะเนหิวิชัญญะรูปัง โลสัมหิเกหิจิกาฐนจุประรับพระนิยังเกสันจิตสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสตังมนานสิสุทธะปัสสาทัธานังบุญยัติกานามสะสุตตมะปุญณะภูมังทุกขาปรมุจจะนะมุขะสรตนังขะตานังปู ปราปูชาระเหสุป,ประมังอภิปูเฉยยังนิพพานสัตถิกิริยายุปะนิสัยถังสัมมากิเลสะมะละโสทะนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจะปิสรนังขะมนียะมีวะตัสมายิตังติรัตนังสรนังกะตมห ตินที่วังขณะนมสุนัมมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปะสันนจิตาตาตถานุปาริจจาริยาสถาระตาจาักปุญเยนะตฐาสุกขเตนะสุขีภะเวมุเตเชนะตัาาสะจักสถาปิสุวัถิโหตุโยเจทะธร,รมมวินยัมปิปะมานะภูโตโลกุตตาภิสมะโยนิยะโตสุพุชัง สัสโสปะนิสัยาจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตตะเยปะริจิโตสุปะสาทะกาโรบทที่6นำมกาสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหังมะาลาปประกาโทสามาะวะพุโทโธสุขโตวิบุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเบสีเขมังชนตังวิเนยัง พุทธังวรันตังเสรสา,านาม,ามิโลกัส,สะลาฐันจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชเตยสิทธิโหตุสพันตรายะจะวินาสเมตุธรรมโมทะชโยโยวิยะตัสสะสัตถุทัเศเสสิโลกัส,สะวิสุทธิมักขังนินยานิโกธรรมะทารสัทาร,าทารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังสิระสานาม,ามิโมหัป,ปะทาราอุปะ สันตะพาหังตันเตชะสารเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรายะจะวินาเมนตุสัทธรรมมเสนาสุขตานิโยโคโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเตชะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตะกคำมังวิธิตังกาโรติ สังฆังวรังตังศีรสารมามิพุทธานุพุทธังสามาคีละทิฏฐินตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเสมนตุบที่เก้าบทสวดน,นโมการอัตตคาธานโมอหหาโตสัมมาสุพุทธสังเหสิโนนโมอุตตมัทธธรรมัสสะสวะขาตเสวะเตณิทะนโมมหาสังฆสา,าปิวิสุทธ,ธิศีละทิฏฐิโน นะโมอุมาตายารัตถะรัตนตตะยัสสะสาธุกรรมนะโมอุมาขาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสสะอินะโมการลปะภาเวนะวิขัจฉันตุอุปัฏฐานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการะสัตเตเชนะวิธิมะขีโหมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตังเอกัสงสนายะพระควาจากกสัจเจสุวิหรารติกับิระวัตุสมิมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอาหารหันเตหิทัสสหิจโรกะทาตูหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปติตาหุนติพระควันตังทศนายะพิขุสังคันจั อตะโโหจะตุนนางสุทธาวาสกายการนันเทวานาเอตะทะโศสิอัยัมโหภะควาสเกสุวิหารติจัปปิลัพุทุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัททิปัญจัมเตหิพิคุสัตเตหิสัเพเฮวะอรหันเตหิทัศสิกิจารกะทาตูหิเทวตาเยกุเยนะสนิปติตาผนติท้าควันตังทัศนายาพิขุสังคันจัยันนูนะไมยมปิเยนะภะควาเตมุปะสังกะเมยามะ ปะสังกะมิตวาพระควโตเสนเกปาเจขาถาภาเสยยามาติอัตโหตาเทวตาเสยยาถาปินามะพละวาปุริโสสัมบ ok, ah ัญชิต e ังวาพาหังภาษาระยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระควโตปุรโตปาตุระหังสุอัตโหตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังทิตาโข เอกเทวตาพระุโตสันิเกอิกมังคาถังอภาสิมหาสมัยโยปนะนัสมิงเทวกายาสมาตาอาคตามะหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยว,วะอปราชิตะสังคันติอัตโขอราเทวตาพระกุโตสันิเกอิกมังคาถังอภาสิตัตระพิฆโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชูกะมักังสุสารถีวะเนตานิคะ เขตาวาอินทริยานิระขันติปันธิตาติอาะโขอ,อัปราธิวตาพระโคตโตสติเจีกมังคาถังอภาสิเชตาวาขีรังเชตาวาปาลีคังอินทะขีรังโอหจัจจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาะโขอ,อัปราธิวตาพระโตโตสติเจีกมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสราังคตาเส นาเตคมีสันติอปายยะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายาปริปูเรสันติติอระโคพัควาพิคูอามันเตสีเยปุเยนะพิขเวทัสสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันิปติตาหนติตถาคตังทัศนายะพิขุบสังคันจะเยปิเตพิขเวเหสุงอติตามัทนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพัควันตานังเองตากพระมาเยวะเทวตาสันิปติตาเหสุง เสยยะถาปิมายังเอตระหิเอปิเตภิขเวภิสันติอนาคาตมัคคานังอะระหโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาวิสันติเสยยะถาปิมายังเอตระหิอาจิกิสามิภิขเวเทวกายานังนามามิกิตติอิสามิภิขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิขเวเทวกายานังนามามิตั้งสุนาาถาสุกัร มะนะสิกะโรธาพาสสิษส,สามีติเอวัมพันเตติโหเตติคูพระวโตปัจจัสสุงภะคขวาเอตัโวจักสิโลกะมนุษย์กัสสามิยะถาคุมมาตัาสิตาเยสิตาคิริขัพรางปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะัสล,ลีนาะ โลมหังสาพิสัมพุนโนโอทาตะมะนาสาสุทธาวิปปัสันมะมานาเวลาพิโยปัญจสเตยตวาวะวเนกาปิละวัทเวตะโตอามันตยิสัถาสาวเกศาเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิโวเตจักอาตปะมาตุงสุตวาปุทสสะศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัาทศาสนงอเปเกสตะมัทธตุสหัสสังอาตสาตตริงสัตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุข ภตเตเกนันตมัทคุทิสาสภาปุตาหงตันจะสัมพังอภิญยายาวะววคิตวานะจักรุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเสนระเตทีวกายะอิกันตาเตวิชานาถาิคบวเยวหังกิตาอิสามิเคราหิอัตุปุพโสสัตตาสหัสสาวยาขาภุมมาคาบิละวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะว,วันโตยะสัสสิโน โมทามนาอภิกรรมูพีขุนังสมติมวะนังชะสาหัสสาเหมะวะตายะขานา,นาตัตะวนันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะมันโตยสัสสิโนโมทม,มานาอาภิกรรมูพีขุนังสมติมวะนังสาตาคิราติสาหัสสายยะขานาณนตะวนันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณนมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกรรมูพีขุนังสมติมวะนัง อิเจเตโสรสสสหัสสายยขกานันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนมูทมานาอภิการมมุงปีคูนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายะขานันตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนมูทมานาอภิการมมุงปกขูนางสมิติงวานางคุมพิโรราชคายิโกเวปุลสะนิเวสนังพินโยนางสตะสหัสสังยะขานาง อายิรุปปาสติคุ้มพิโรราชา่าโกโศปาคะสมิติมวนาปุริมันจะทิสังราชาทตารถโทภาษาสติคันทพานังอธิตปติมหาราชายสสโสปุตตาปิตสะผ้าโวอินทะนามาหัพลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนะมมันโตยสสิโนโมทมานะอธิกรรมผิดขูนังสมิติมวนา ทัะคินั้นจกทีสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสิสสปุภตตาปิตานังพาโวอินทานามาม,ามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวสสสันโตยัสสิโนโมทาม,มานาอภิกามู พิูนางสมิติงวานังปัจฉิมันจะที่สังราชเวรรปโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสิโสปุตตาบิตัสสะพระวูอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยาสิโรโมทานาอภิกรมูภิขูนางสมิติงวานังอุตระรัจจะที่สังราชาเวโรตปะสาสติยกคานังอาิิติมหาราชายาสิโสปุตตาบิตัสสะพระวูอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยสสิ พิการมุคูนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตตะระโททขัขิเนนะวิรุณหโคปัชิเนนะวิรูปังโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโตรทิสา ทันทันละมานาอัตฐาสุวเนกาปิระวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจากนิกาสถามายาคูเตนทุเวเตนทุอิภูจัภิภูโตสหะจันทโนกามะเสโทจักรกินุมันทุนิมันทุจักปัตนาโทอุปะมันโยจักเทวะสูโตจักมาตาริจิตาเสนโนจักทันธะโพนะโรราชาชโนสโพอาคูปันจักสิโหเจวะกิมพรูสุริยะวัชชา เอเตตันเยจราชาโนคันทับพาสหราชูภิมมทะมานาอธิกรรมปีขูนังเสมิติงวนังอัฐาคูนาสภานาคาเวสาราสหตัญชกากัมพัรัสตะตระอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฐาจะอาคูนาคายาสัสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคาดาเชสหสาหรันติทิพาทิชาปะขีวิสุทธจักขูเว หายสาเตวณัมชะปัตตาจิตราสุปนานอิติเตสะนามังอาภะยันตานาคราชาณมาสิสุปัน,นโตเขเมนากาสิพุทโธสันมะหาหิวาจาหิอุปะวาหายันตานาคาสุปันานสาระ,ะมะคังสุพุทังชิตาวชิราหัตเถนะสักมุธังอสุราสิตาพาตะโโร วาสะวัสเตเตอิทิมันโตยัสะสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราฐานะเวฆะสาเวปปจิตติสุจิตติจะปหาราทุณมุจิสหาสัสตันจากปาริปุตตานังสัพเพเวโรจากนามกาสัในอิตวาพลิงเสนังลาหุพัฒมุปาขมุงสมะโยธานิพัทันเตอิขูนังสัมิติงวะนัง าโปจะเทวาปัตวีจะเตโชวาโยตธาขมุวารุณาวรุณาเทวาโสมูมจะยัสสัสสาสหเมตากรุณาคายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัศเสเตทัศสถากายาสาเพนานาตาัตตะวน,นิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทามานาพิกามุพกคูนังสมิงิงว่นานเวนทูจะเทวาสาคลีจะอัสมาจะ ทูเวยะมาจันทัศสุะนิสาเทวาจันทะมาคูปุรักขิตาสุริยะสุะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตานักขัตานิปุรักิตวาอาคูมันทะวราหกาวสุนังวาสาวูเสโทสักูปะคะปุรินทโททัศเสเตถิทศทากายาสเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสิโนโมทธมานาอภิกรรมิปิขูนังสมิติงวะนังอาทาคูสางูเทวาฉละลมัก คิสิขาฤวาอาริถากาจารโรชาจะอุมาภุพภานิพาสินโนวัุนาสหธรรมมาจะอจุตตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาูอาูวาสาวะเนสินโนทเสเตทสตากายาสเปนานัตตะวานินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสิโนมูทามานาอภิกามูภูนังสมิติงภนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาบัต ปทูสิกาอาคูอาคูมโนโปทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายะส,สิโนทเสเตทสทากายาสพเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะส,สิโนโมทามานาอาธิกามุทิขูนังสมิติงมะนังสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวาาาาาข,าาาขาัสาสหโอทาตคายหาปาโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธัตตะ สทามัตตาหาระคชามิส,สกาจะยัสสิโนท่านิยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทสทากายาสเพนานัตตะวนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตวนตัวนวนะวนันโตยัสสิโนมทธมานาอภิกรรมภกขูนังสเมติงวะนังเขเมยยตุสิตายามากัตตาจะยัสสิโนสัมภิตักาลามะเสถาชโชตินามาจะอาสวานิมานนัตตินโนอาคูอาหาคูปะรนิมิตา ทัศเตเตสถากายาสเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมทามะนาอภิการมูผกขูนังสมิติงวน,นังสัตถิเตเทวานิกายาสเพนานัตตะวันิโนนามันวะเยวะอาคันฉงเยจันเย,ยสะิสาสหาปะวุธ,ธาชาติมัคคีหลังโอคะติน,นะมนาสวังพัดเโขโมคะ ตะรังนาคังจันทาวะอสิตาติตังสุพราม,มาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหัสนันนางคุมาโรติโสจะสโสปาคะสมิติงวัาางสหัสพรมมามะโรกานางมหาพรมมาพิติทติอุปะปนโนชติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทะเสท,ทะอิสราอาคูปเจกะวะสะวัติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจสัสพ,พีอภิกันเตสินเทเทเวสพ,พรามเก ปาระเสนาอาธิกามิปันนสสะกนหะสมันทิยังเอถะกนาหะทะพันทะทะราเทนะพันทะมัตถุวูสมันตาปาริวาเรถะมาวูมุนจิถาโปจินางอิติตัฐมหาเสโนกนนะหะเสนังอเปสยิปานินาตักระมาหาจจะสรางกตาวานะเอระวังยัถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตัทาสโสปัญจุทาวาติสังคุโตอาศยังวเส ตันจะาสัพพังอภินยายาวะักคิตวานาจักกูมาตะตะโตอมตยิสัาสาวเกศาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกวโวเตจาาอาตปะมัตรุงสุตวาพุทธ,ธาสัสศาสนัาวิตาราเคหิปากามงเนสังโรงมปิอินทชยุงสเพวิชิตาสังฆามาพยาตีตายศสสิโนโมทันติสาหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตติ